เอาละทีมงาน โอ้มือนี้มาเจอนาตมครับ เด็กโด้ครับเป็นคนขับครับมือนี้ จมแล้วผมมาบ่ทันเนาะ โอ้ห้อยจุเพิ่นลากขึ้นมาครับ ดีแล้วครับ ได้เอา เอ็ม หกสอง ครับมาดึงครับ เอาถ้าเบิ่งอีกครับอาจสิมีรุ่นครับผม <laughs> เริ่มเกาหัวเด็กโดก็ได้ ฮะรอเบิ่งสักหน่อยครับ มาเกือบอีกแล้วว่ะเอาเอาเอา มีลุ้นแล้วสงสัยปาโยจะขึ้นเองครับ โอ้ยอันนั้นมันเป็นแผนการมันปาโย มันเป็นแผนการของมันดอก อยากเปลี่ยนคนขับ เออโอ้ท่านผู้ชมก็หลายครับ ท่านผู้ชมก็หลาย โอ้ มาเบิ่งเอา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 มีลุ้นมีลุ้นครับผม ปาโยโซโล่เองครับผม น่าบ่มีจม โอ้เป็นแผนการของเด็กโดครับผม ฮึฮึลงคุ้มครับ <laughs> เฮ้ยประโยชน์ทำแล้วเดี๋ยวไปกินครับ
ตกนี่ซื้อดอก
เออมันคาคุ้มนี่ซื้อ เฮ้ยประโยชน์ทำเองไม่มีปัญหา อ๋อรอรถเฮามาดึงครับ เอ็ม หกสอง สายแรงอยู่แล้วครับ
หน้ามาเลยหน้ามาเลย
มาเลยมาเลย
หน้ามาโคกไปเลยนี่ โอ้ย
เอ็ดดิ้นอยู่ โอ้เอ็ม หกสองเกมมีเพลงละบ้านเนี่ย
พี่มาแล้วพี่
โอ้โหตีนผีขนาด เด็กโดสายแรง พอพอ
แค่ลอตเตอรี่ปั้นไปเลย
เออกระซากไปเลยเด้อ เสร็จ สบายครับ เอ็ม หกสอง อะเนาะครับดึงสาม แอล สี่สิบ ดึงไปเลยดึงไปเลย เปลี่ยนครับ โอ้ย
ต้องเอาทั้งท่านดึงไปทางหน้าโอ้
เปลี่ยนเป็น L สี่สิบ ดึง เอ็ม หกสิบสอง กับบาทเลย เรียบร้อยครับเด็กโด เด็กโดทำอะไรโอ้รถคันมันง่ายมัน นาของ ช่างแขกเพิ่นเองครับตัวนี้ครับเพิ่นเอาแมคโครมาลุยมาปั๊บพวกครับ อ่าเพิ่นก็ได้ลงกินตมเองวันนี้แหละครับ
ได้เลย ตรงไปเลยวะ
เอาดีๆนะเฮ้ย
เมื่อแล้วมาโค้
<laughs> ช่วยได้เธอข้าเราแมคโครอีกแล้วเออ
เอาไปใกล้ๆเลย
มารุ่นครับตอนนี้
ใกล้เลย
เสียเอา L สี่สิบ ดึง เอ็ม หกสิบสอง นี่ครับบ่ไปบ่มาใช่ละครับนาให้เดียวนี่ครับมือนี่เปลี่ยนเดี๋ยวดึงอยู่นี่แหละครับ ไงแล้วมันหนักตายหอยกระ เอาครับดึงเวียงครับ เอา เร็วเร็ว พอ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  โอ้สิพาไปไปแม่นอย่างนี้ มันดึงเอียงแหงบนนะ โอ้สิได้ใช้มันโคเถอะเลย โด เด็กโด อ่าเดี๋ยวรอติดตาม ตอนต่อไปครับผม เดี๋ยวซีมาช่วยเรือเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวมี อี พี สองครับงานนี้ เพราะว่านี่ครับมันกะ โยพี่ต้มนี่ เพราะว่าอันนี้มันกะนี่ครับเป็นเรื่องเป็นต้มมันเนาะครับกะช่างแขกมันเอาแมคโครมาจกมาเบิกนะครับผม อ๋อมารุ่นมาอีกดู ขึ้นเลยเร็ว อย่าหยุดอย่าหยุดไปเลย เดี๋ยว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  อ๋อคำจบอันนี้ก็เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนครับผม เจอกันครับผม อี พี หน้าครับ เอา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 บ่ไรจุงเจ้า อ่ะติดตามคลิปต่อไปครับผม